วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับรถ Isuzu All New ครับ คันนี้เพิ่มแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 3 แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีแหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นนะฮะ มีการใส่กล่องโหลดด้วย ใส่เหล็กรัดแหนบด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นโช้ค All Step แกน 20 มิลครับนะฮะ ขับจะได้หนึบๆนะฮะ ประมาณนี้ครับ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปให้ แหนบนั้นอยู่ตรงจะได้ไม่บิดนะครับ คันนี้เป็นรถตู้ทึบนะครับ เอาไว้สำหรับวิ่งงานนะฮะ ลูกค้าอยากได้น้ำหนักประมาณสัก 3 ตันนะครับ แล้วก็จัดแหนบทรงนี้ให้นะฮะ แหนบทางด้านหน้าเราจะดัดขึ้นนิดนึงนะครับ ดัดขึ้นนิดนึงเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าไม่ได้ดัดถ้าเป็นแหนบตรงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแหนบเขาจะปักดินง่ายเราก็จะดัดแหนบหน้าขึ้นนิดนึงนะครับ เปิดช่วงเด้งให้นิดหน่อย เอาไปแบกน้ำหนักที่ประมาณ 3 ตันนะครับ โอเค เดี๋ยวปล่อยรถลงมาเดี๋ยวจะให้ เพื่อนๆได้ดูทรงรถกันนิดนึงนะครับ คันนี้ก็จะทำย่อนิดหน่อยนะครับ ซุ้มก็จะอยู่ประมาณ 5 นิ้วนะฮะ ก็คือเอาแค่พอสวยงามพอเน้นใช้งานได้นะครับ ถ้าเตี้ยเกินไปก็ขับลำบากนะฮะ ปล่อยรถลงมาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ซุ้มก็จะอยู่ประมาณ 5 นิ้วนะฮะนี่ครับ ทรงสวยๆ นะครับ ช่วงแหนบด้านหน้านะครับ ก็คือไม่ต่ำจนเกินไปนะฮะก็คือเรา ดัดหัวแหนบหน้าขึ้นให้เหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ นี่ฮะ รถก็อยู่ประมาณ 5 นิ้วเดี๋ยวใช้ไปก็จะห้อยลงมาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า รถสมัยนี้เขาไม่อยากจะทำแบบว่าให้มันสูง เพราะว่าเวลาที่ทำให้มันสูงแล้วนั้นเนี่ย เวลาขึ้นงานก็ขึ้นลำบากนะครับ เขาก็จะทำให้มันเตี้ยลงสักนิดนึงนะครับ น่าจะเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะฮะประมาณนี้ฮะ สำหรับ3 ตันใส่ได้นะครับคันนี้ซุ้มประมาณ 5 นิ้ว standard ของเขาก็ประมาณ6 นิ้วกว่าอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเกือบ7 นิ้วบางคันก็มา 7 นิ้วเลย ก็ถ้าเขามีตู้ทึบแล้วเนี่ยน้ำหนักเขาก็จะกดลงมานิดนึง แล้วก็ปรับแต่งให้เสร็จเรียบร้อย1ลำนะฮะลำนี้อีก1ลำนะครับ ช่วงล่างแน่นๆครับช่วงล่าง3 ตันครับ ให้ดู ประมาณนี้ครับ คันนี้ช่วงล่างประมาณ3 ตันครับ เพิ่มแหนบ 20 มิลข้างละ 3 แผ่นนะครับใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไป ใส่โช้ค All Step เข้าไปครับเป็นโช้ค All Step แกน 20 มิลนะครับ คันนี้ก็ทำย่อนิดหน่อย กล่องโหลดลูกค้ามีมาแล้วนะครับ ทรงรถก็จะเตี้ยนิดหน่อย ไม่สูงจนเกินไปนะครับ เสร็จให้มีช่วงเด้งขับรถเบาจะไม่แข็งกระด้างครับ ใส่โช้คเข้าไปครับ แกน 20 มิลครับ All Step ครับ ช่วงล่าง นี่ฮะทางด้านท้ายนะครับซุ้มก็จะอยู่ประมาณ5นิ้วนะครับ ก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับ ลูกค้าอยากได้ท้ายต่ำนิดนึงก็ใส่กล่องโหลดกันนิดนึงนะฮะ ช่วงล่างประมาณ3ตัน ก็รับน้ำหนักได้ครับ ด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะฮะ เหลือช่วงเด้งนิดหน่อย เพราะว่ารถทำเตี้ยนั้นก็จะเหลือช่วงเด้งมากไม่ได้นะครับเหลือช่วงเด้งมากรถก็ไม่เตี้ยอีกครับ <laughs> โอเคนะ สำหรับรถ Isuzu All New นะครับ คันนี้ก็เข้ามาเตี้ยๆเลยนะครับทั้งด้านหน้าก็เตี้ยข้างหลังก็เตี้ยนะครับ ประมาณนี้ฮะ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้อู่ปาริชาตเพลาลอยได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ Isuzu All New ครับ เป็นรถตู้ทึบวิ่งงานครับขอบคุณมากๆครับ